สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะวันนี้นะคะ เราพาเข้าไร่มาเกี่ยวข้าวโพดกัน หลังจากที่เกี่ยวเสร็จนะคะเราจะพาดูทิวทัศน์ไร่ของเรานะคะก็ จะประมาณนี้นะคะ และตรงจุดนี้นะคะเล็กๆนะคะก็ประมาณเกือบไร่นะคะที่ เราปลูกพืชทางการเกษตรนะคะทั้งไม้อายุสั้นแล้วก็อายุยืนนะคะก็จะมีเงาะมีทุเรียนนะคะเป็นไม้อายุยืนนะคะแล้วนี่คืออินทผลัมของเราเราปลูกไม่เยอะนะคะปลูกต้นสองต้นดูดูอินทผลัมของเรานะคะนี่เห็นลูกไหมคะ เป็นลูกแล้วนะคะ นี่พาดูนะคะ ต้นทุเรียนของเรา เราก็ปลูกกันไปเรื่อยๆนะคะ โดยใช้ระบบน้ำหยดนะคะ ปั่นน้ำขึ้นมา รดต้นไม้ของเรา นี่ ต้นทุเรียนหมอนทองนะคะอันนี้ก็พริกนะคะแซมไป อ่าเราปลูกอะไรด้วยเงาะนะคะ อันนี้คือต้นเงาะ อันนี้คือต้นเงาะนะคะ เรา มีพื้นที่ว่าง เราก็ปลูกไปนะคะ เพื่อเราจะได้เก็บกินเมื่อตอนที่เราอายุเยอะแล้วนะคะไม่ต้องซื้อกินนะคะอันนี้เงาะนะคะ ก็จะปลูกเป็นแถวไปนู้น มะม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นมะม่วง สามฤดูนะคะออกช่อ เพิ่งได้กินลูกไปนี่ก็ มาใหม่แล้วนะคะนี่ นี่ ช่วงนี้นะคะเดือน มิถุนาแล้วนะคะวันที่หนึ่งนะคะข้าวหน้าฝนแล้วนะคะ วันนี้ พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะคะเราก็เลยรีบ รีบเกี่ยวข้าวโพดกัน เลยพามาแวะดูสวนเกษตรเรานิดนึงนะคะ สลับไม้ยืนต้นอันนี้น้อยหนานะคะน้อยหนา อันนี้ก็จะเป็น มะเขือนะคะมะเขือ เราก็ปลูกเอาไว้กินกัน เราใช้ระบบน้ำหยดนะคะ ใช้ระบบน้ำหยดในการ รด ต้นไม้ของเรา โดยปั่นมาจากสระที่อยู่นู้นมุมนู้นนะคะถ้าเพื่อนๆดู คลิปพี่ฝนนะจะเห็นเราทำระบบน้ำนะคะ สำหรับรดพืชสวนทางเกษตรของไร่เราอันนี้คือ ทุเรียนนะคะ ปลูกพริกพริกกำลังออกดอกเลยนะคะนี่ พริกกำลังออกดอกเลย อีก สี่ห้าปีนะคะเราจะเห็นว่าพืชทางพืชไม้ยืนต้นของเราเนี่ย ไม้ผลเรานะก็จะน่าจะได้กินกันแล้วนะคะ มะเขือเรานะคะนี่ได้กินหน่วยแล้วนะคะนี่ เราก็ปลูกแค่พอกินนะคะปลูกแค่พอกิน ก็แบบนี้นะคะนี่ สำหรับพืชสวนเกษตรผสมผสานของเรานะคะ เวลาเราเข้าไร่เราเห็นต้นไม้เขียวชอุ่มเราก็ดีใจ วันนี้อย่างที่บอกนะคะ เรามาเกี่ยวกับโพดกัน เราก็พา ดู ธรรมชาติของไร่เรานะคะ ต้นมะขามใหญ่ตัวนู้นนะคะ ใหญ่มากเลย เราไม่ตัดนะคะ เป็นต้นไม้ที่พ่อปลูกเอาไว้ เราก็เอาไว้ดูต่างหน้าพ่อกับแม่นะคะ วันนี้นะคะ เราก็พาเยี่ยมชม พืชสวนเกษตรของเรา ที่อยู่บริเวณด้าน ข้างนะคะ ด้านข้างติดกับ คูคลองของเรานะคะ ทางนี้จะเห็นเลยนะคะ มีแต่ต้นไม้พืชผลของเราทั้งหมดเลย นะฝรั่ง น้อยหน่ามะม่วง เราได้กินกันแล้วนะคะ ลมเย็นๆนะคะ ลมเย็นๆลมเย็นๆส่วนบริเวณนี้นะคะ เราก็จะปลูก ใบโหระพานะคะ นี่งามๆเลยนะคะ งามๆเลยนะคะ พี่น้ำก็จะตัดไปขายตลาดนัดนะคะ ที่บ้านเรามีตลาดนัดทุกวันศุกร์นะคะ เราก็จะเก็บไปขายกัน นี่ อันนี้เพิ่งตัดไปนะคะ ดูสิคะนี่ยังงามเลย นี่ใบโหระพาเรานี่ก็จะปลูกเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้มะละกอ มะละกอเราก็ปลูก เหมือนกัน เราปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกแค่พอเอ่อมีอะไรให้เราเก็บนะคะ นี่ ตรงนี้ มะละกอเอาไว้ตำส้มตำนะคะ เราชอบกินส้มตำ นี่ ดูพริกของเรานะคะ เผือก เล็กๆน้อย เด็กๆก็เดินไปกับปู่ สวนเกษตรผสมผสานของเรานะคะ ก็ มีอะไรให้ทำกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยค่ะ พันธุ์อะไรหนอ ใบแบบนี้ พันธุ์อะไรหนอ ใบแบบนี้ พันธุ์อะไรหนอ ใบแบบนี้ <laughs> อันนี้ ดอกมะละกอ